สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้แล้วแซนวิศาพัชทนายความส่วนตัวคุยอะไรกับบังแจ็คเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ที่สำนักอัยการนนทบุรีนัด 6 คนบนเรือคดีแตงโมนิดาผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์หนึ่งในคนบนเรือได้เดินทางมาเพื่อติดตามคำสั่งอัยการจังหวัดนนทบุรีก่อนเวลานัดหมายว่าจะมีการส่งฟ้องหรือไม่นายพรศักดิ์กล่าวว่าตนคาดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีน่าจะมีการพิจารณาคำสั่งฟ้องซึ่งตนมาทราบคำสั่งของอัยการก่อนเวลานัดหมายเพื่อเตรียมดำเนินการตามขั้นตอนถ้าอัยการมีคำสั่งฟ้องทุกคนต้องไปที่ศาลสำหรับข้อกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่เป็นข้อหาหลักจะมีหลักประกันอยู่ที่ 120,000 บาทต่อคนเฉพาะข้อหาเดียวนายพรศักดิ์กล่าวต่อว่าในการเตรียมสู้คดีในชั้นศาลตนในฐานะทนายความของจำเลยต้องหาหลักฐานหักล้างกับพนักงานอัยการว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพื่อให้ศาลพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของคุณแซนไม่ได้มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมทั้งนี้คุณแซนยังยืนยันคำให้การเดิมตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนวันนี้คุณแซนไม่ได้กังวลอะไรเรื่องคดีความเป็นไปตามกฎหมายนายพรศักดิ์กล่าวอีกว่าเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไปร้องที่อัยการสูงสุดให้สอบเพิ่ม 8 ข้อในคดีของแตงโมตนไม่รู้สึกกังวลเพราะเป็นสิทธิ์ของนายอัจฉริยะที่จะส่งหรือนำเสนอพยานหลักฐานให้อัยการพิจารณาตนคิดว่านายอัจฉริยะคงไม่ได้ประวิงเวลาอยากจะใช้สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือแตงโมในฐานะพลเมืองดีตนไม่รู้สึกกลัวอะไรถ้านายอัจฉริยะมีหลักฐานให้เปิดออกมาเลยนายพรศักดิ์กล่าวด้วยว่าที่ผ่านมาบังแจ็คได้มีการติดต่อหาทั้งตนและคุณแซนแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันตนคุยกับบังแจ็คเพียงแค่ครั้งเดียวเรื่องเกี่ยวกับนายอัจฉริยะโดยบังแจ็คสงสัยว่านายอัจฉริยะเข้ามามีส่วนร่วมในคดีมีจุดประสงค์อะไรหรือไม่ตนจึงตอบกลับไปว่าเป็นสิทธิ์ของนายอัจฉริยะส่วนจะมีจุดประสงค์อะไรหรือไม่ตนไม่ทราบนายพรศักดิ์กล่าวด้วยว่าหลังจากนั้นบังแจ็คก็ได้ติดต่อหาคุณแซนอยู่บ้างแต่คุณแซนไม่รับสายอย่างไรก็ตามหลังจากที่คุณแซนรับทราบคำสั่งจากอัยการคุณแซนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ